สวัสดีครับผมพี่น้องที่มีใจรักในเสียงพิณทุกท่านนะครับเมื่อนี้จะมา ผมจะเรียนบรรเลงไล่ผู้ไทยงานเดียวเป็นตอนที่6ให้นะครับเบิ่งก่อนนะครับคอยจะลงคลิปสอนนะครับ ครับผมฝากไว้เช่นเกินเก่าครับผู้ใดสนใจพิณนะครับอยากได้พิณฝึกพิณ ซ้อมนะครับพิณแฮพิณหยังเสียงดีๆนะครับใสๆติดต่อมาได้ครับ ไปเลยครับมาจากคลิปที่5นะครับต่อไปคลิปที่6เลย ต้องลองทาดนตรีนิดนึง คลิปที่5ครับ6ครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมมันนั่นไปเลยดีกว่า สอนไป ทำการสอนไปเลยนะครับเพราะว่า โน้ตก็เอามานำแล้วนะครับ เป็นไลฟ์ คลิปที่6นะครับ มีอยู่1 2 3 4 5 6 6บรรทัดนะครับ มาเริ่มกันครับบรรทัดที่1ครับบรรทัดที่1มีนะครับไปลงมี นะครับ มีเลโดลาโดซอลลานะครับ นี่บรรทัดที่1ครับบรรทัดที่2ซ้อนมีเพิ่มมีเข้าไปครับซ้อนเพิ่มซ้อน มือนะครับ อาจจะเป็น ซอนมีเลโดลาโดซอนลาบรรทัดที่3ครับบัดนี้ ลาโดซอนลาโดลา ซอนมีเลมีบรรทัดที่3ครับ ลาโดซอนลาโดลา ซอนมีเลมี ต่อไปเทที่4ครับโดแต๋ว แต๋วลาโดนะครับควบ โดแต๋วลาซอนเลมีซอนมี นะครับเป็น เอามาที่แรกครับมีเลโดมา ลาโดซอลลาโดลาซอลมีเรมีโดแตวลาซอลเรมีซอลมีซอลไหลออกครับ มีเรโดลาซอลลา ถ้าเป็นพี่ เริ่มบอกไปเป็นตั้งคีย์บีนะครับพิณตั้งคีย์บี ต่อไป สุดท้ายไอ้ที่นี่โดดึนมีเรโดลาซอลลาเอามีเรโดลาซอลลาสุดท้ายบรรทัดที่6โดดึนมีเรโดลาซอลลาอีกรอบหนึ่งมีเรโดลาซอลลาโดดึนมีเรโด เอามาร่วมกันเบิร์ดครับ1 ถึง 6นะครับ ประกอบดนตรีจากคลิปที่6นะครับ ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง บ่ยากครับบ่ยาก ครับผม ฝากไว้ฝึกกันประมาณนี้นะครับฝากพิณฝากยังไว้น้ำนะครับผู้ใดสนใจก็ทักผมเข้ามาได้อันนี้มีอยู่ตัวหนึงพร้อมส่งนะครับตัวสุดท้ายแล้ว ครับในสุดนี้